ถ้าได้แบบมาพุ่นละทำแบบมามื่นกับมือฮื้อซื้อขึ้นมาครับผม สิบอกเท่ากันบอก
ยกครับ
เท่ากันหรอ
เดี๋ยวผม ย่าผมไปทั้งน้ำหลัง
เออไป
ครับผม
ออกแต่ละคนก็ได้
<laughs> ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลย
นี่อันนี้ตั้งประโยชน์นี่เนาะ
ครับ
อ๋อเอาซะนะ
ตามมา
ใบละลายรูปไอ้เด้อ
ครับเดี๋ยวผมส่งให้ครับ เทียนเดี๋ยวเทียนก็เอามาเนาะหลวงตาเนาะ
เขียน
ครับ เราจะเป็น
อ๋อ
ครับ
ก็เจอ
เอาแค่นั้นเลยพ่อเนาะ
ไม่ท่านพัดเต่า
ครับครับเพราะว่าพายามมันแห้งบ่ท่านเมื่อใดฝนตก
ผมว่าขึ้นตกมันก็ได้ยากเลย
ครับแม่น ครับผม แต่ว่าอันนั้นผมก็เบิ่งแล้วบอกว่าจะเบิ่งผ่านมา
ก็เฮ็ดรักคูนะ
ครับเดี๋ยวรับครูเดี๋ยวให้อันน้อง อันอยู่ในบ้านเนี่ยเพิ่นขึ้นมาเฮ็ดให้ เดี๋ยวบอกอันคุณเย็นฤดีให้ครับหลวงตาให้เพิ่นขึ้นครับ
มันบ่ขึ้นต่อแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ได้มันก็เลย
ครับเมื่อวานนี้เพิ่นขึ้นมาอยู่บ่ครับผม
มาเฮ็ดอันนี้แหละ
อ๋อครับผม อ๋อเฮ็ดอันตัวกลางนี่บ่
เอออันกันนั้น
เป็นหยัง
กันว่ากันนั่นคือตกนะ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าการนะเราแค่ว่ามันเป็นว่ามันว่าที่ว่าก็ตกบ้านตกนะ
ครับแม่นแม่นแม่นต้องการไว้ครับ
เราตามเนี้ย ก็คืออันนี้มองหวานไม่ฟัก
ครับ ครับ ประสิทธิ์ปฏิมายานทูนหรือว่าโต๊ะ
เออได้มัน
ครับ
ก็
เพราะมันบ่ได้กว้างก็ได้
เอออันนี้เป็นกันนะ
ครับ เปลี่ยนกันไป ไฟแช็กเดี๋ยวของหลวงตาเหลือจักอัน อันเดียวพ่อ
เดี๋ยวโอ้
ผมยามันตายแล้วหลวงตา
ไปไป
ไฟฉายหลวงตาได้จักอัน
ใช่ท่าน
ฮะ
เดี๋ยวเลย
เอาอันเดียว เอาแต่เกิดอันหัวเทียนมันช็อตแดสอ่ะ นะ มันคือจังสะดุดอยู่หลวงตา
เปลี่ยน
โอ้ยเดี๋ยวนี้แล้วหลวงตาไม่อยากจะมีน้อยเฮ็ดให้ลูกหลานเป็นห่วงเลยแหละลูกศิษย์ลูกหาก็เป็นห่วงเลย
ทำเอาอันนี้ออกแล้วให้เช็คมันขึ้นไปเลย เสียงก็ไม่มีเลย เนาะนั่งก็
เออ เงียบเลยหมดเลยหลวงตา
น้ำยศมันบ่ได้รู้สึก
อ๋อ
ตกยังไงมันบ่ได้รู้สึก
บ่รู้สึกอย่างเลยหมดอ๋อ
ถ้าเราอันนี้ก็จะได้ยินเสียงน้ำตกนั่นนะ
ครับผม แต่เวลาจำวัดเนี่ยหลวงตาออกอยู่บ่ครับ
ออกบ่อันนี้บ่
ครับ
ผมย่านมันเป็นยานทับนะ
อ๋อครับผม
มีมันเป็นยานรักษา
ครับ เพิ่นอีหยังก็บ่เอาแล้วผมยังเป็นห่วงผมว่าอืม อืม
แต่เมื่อวานนี้ไปสตางค์ก็ถวาย เอาขึ้นไป วัดไปถวายท่านไปบอกท่านนะ
ครับผม
ว่ามาขอใจ
ครับ
แล้วงานเช้าเป็นสายมันสมบัตินี้ อันนี้ก็เก่าของท่านนี่ วัดนาลงมาท่านเอา วัดไปถวายท่าน ท่านเอาผ้าไตรท่านนั้นถวายอีกถวายหลวงตาท่านแสนนึงเป็นใหญ่แค่นี้เลย
อ๋อ
คู่นึงเทียนน้อยก็คู่นึงเทียนนั้นขนาดที่
ครับผม
ถวาย เอาไปใช้มันบ่เอาบ่เอาท่านได้เอาไป เรื่องมาแล้วมาแล้วบอกแม่อยู่ในเดือนก็เอาไปไหว้วัดป่านี่
วัดบานอ๋อครับครับครับผม
นั่นนะ บุญพ่อคุณ
บุญต่อบุญอยู่แล้ว
ครับ ก็ได้
ครับครับเป็นแล้วเพิ่นก็บ่ถือกันเนาะครับผมเพิ่นก็เข้าใจเนาะว่าเพิ่นก็ปฏิบัติคือกันเห็นเพิ่นว่าเป็น ภาคอยู่ใส่กุฏิของพุทธเหรอ
วัด พระเนี่ย
ครับเป็นที่หลวงตา
ก็ย่างไปโอ้ขี่รถไปสักเป็นกิโลจริง
ยางไอ้ขี่รถจากวัดนี่ไปนะ
ๆบ่จากกันนี่นะ
กุฏิเพิ่นเนี่ยจากศาลาเพิ่นเนี่ย
จากกันเอาจอดรถนี่นะไปที่นะ
ครับผม
เป็นกิโลคุณ
เป็นกิโลเลย อ๋อครับผม
มันแต่ป้าทางมันแถวลงไปนี่ไปฮอดมองด้านเขาคุณ
ครับผม ครับอืม ครับ
สองลูก
อ๋อเป็นดูสองรูป แล้วก็เห็นบิณฑบาตเมื่อเช้านี่บอกอันนั้นเนาะ
บิณฑบาต
ครับเมื่อเช้านี่ก็มาเมื่อวานนี่ก็เห็นเมื่อเช้าก็เห็น
ว่านี่ก็
บิณฑบาต
ที่รถตามหลัง ตามหลังหอ
ครับ ครับผม เมื่อเช้านี่ก็บ่เห็นขี่รถแต่ว่าเห็นตอนหลวงตานั่งแน่นที่นั่งอันภัตตาหารแล้วแหละเพิ่นก็ย่างมานำหลังบัดนี้อันซุ่มมันที่นั่นก็มีโยมที่ขึ้นมาเฮ็ดให้หลวงตาเนี่ยเพิ่นขึ้นมาส่ง เพิ่นเอาถุงยางไปใส่อันภัตตาหารแล้วก็ขึ้นมาส่งเพราะมันล้นบาตรบ่มีใครตามเพิ่นเลย ครับ
สองรูปอ่ะ
เห็นรูปเดียวเลยครับเมื่อวานนี้ก็เห็นรูปเดียวคือเพิ่นแยกกันบ่
มันพระสองรูปเลย
ครับแต่เห็นขึ้นเมืองทางขึ้นเนี่ยเห็นรูปเดียวเมื่อวานนี่ก็ได้เมื่อเช้าก็เห็นรูปเดียว นี่เพิ่นแยกห้างกันบ่
เลยบ่ไปบิณฑบาต
แต่เมื่อวานนี่เห็นสองรูปไปบิณฑบาตแต่ว่าตอนเห็นกันขึ้นย่างขึ้นบันไดเนี่ยเห็นรูปเดียว
ว่าก็ได้ปูน
ครับ ตอนที่บิณฑบาตเมื่อวานนี่เห็นสองรูปอยู่แต่มื้อนี้บ่เห็นแต่เห็นตอนขึ้นนั่นทางขึ้นถ้ำมันน่ะทางขึ้นมาทั้งภูอะ
เขาทักว่า เมื่อวานนี้ผู้ไปค่อน ผู้มันอยู่โรงเรียน
ครับ
โอ้ เวลาเพื่อเวลามัน
ครับ
ก็ยกไปเวลาเลยไปโลด
ครับ
แล้วเอาท่าที่ว่า 10 นาฬิกาก็ได้
โอเค
แล้วมันก็ตั้งเขามันนั่งได้แล้วก็ รถติดหมดเลย
ครับ
มันเรื่องมายามเลยก็แล้วแต่ท่าน
ครับ
ได้บ่ได้มันบ่สำคัญดอก มันจะถ่าแล้วมันถ่าซื้อหวย
แม่นครับ แม่น
แล้วไม่ได้ไปเราไปเช้าก็บ่ได้ ไปช่วยก็บ่ได้ ก็มันก็บ่ได้
ครับ แม่น
บอก
บ้านกุดบุญยังเงินสี่ถ้ำกับไปคนละเทื่อสวนเลย สวนกัน
ต้นทางกันเลย
ครับ สวนทางกัน
อาจารย์หน้ามันก็ย่างมา อันนี้ก็ย่างไป
ครับ แม่น
ต้นทางกัน มันอยู่คนเดียว อาจารย์หน้าเลย
อาจารย์อ้างอยู่ผู้เดียวนี่ครับ ส่วนหลายก็อยู่ผู้เดียว อาจารย์อ้างก็อยู่ผู้เดียว
มันอยู่นำกันนี่นะ มันยกปฏิบัติเลย เออ มัน หาพวกนี้มักไกลก็มันนับไปขึ้นฮอดป้า นั่นมันกว้างอยู่ เยอะอยู่
ครับ
มันทุกข์ทุกข์
ครับ
มันวันนั้นท่านเขาไม่ได้มีผู้หาเด้
ครับ
แล้วบ้านเขาไม่ได้มี มีแต่ผู้ที่ทุกข์ใจในการนั่ง
ครับ
แล้วอะไรก็ไปเจ๊ ว่า พอเขาไป ก็คือด้วยกัน
ครับ
ที่เรียกก็เขาก็สู้ไว้ก็มี ไม่ใช่ท่านอื่น
ครับ แม่น
ก็คือ
เพราะอาจารย์อ้างบ่เว้าถึงแล้วกันนะ ครับ
ก็คือ
ครับ มันได้ตลอด
มันเชื่อถือไว้ตรงนี้
ครับ ครับ อันนี้หลวงตาเดี๋ยวผมลา เดี๋ยวผมเข้าน้ำมันกัน ครับ เดี๋ยวผมไปหาเบิ่งเตาเบิ่งเนี่ย
โอ้ มันบ่มีใครที่จะไปเรียกใครที่จะไปเรียก
ครับ บ่เป็นหยังครับผม เพราะว่ามันเนาะ ยามฝนครับเลย ฝนตกตลอดเลย
แนวอื่นบ่ต้องกันเลยที่อยาก
ครับ ครับ